สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการอัปโหลดไฟล์ clip vdo นะคะที่เป็นส่วนตัวของเรานะคะ ที่เราจะทำการอัปโหลดขึ้นไปบนแอป Canva นะคะ เพื่อทำการปรับแต่งหรือตัดต่อหรืออะไรแบบนี้นะคะสำหรับใน Canva นี้นะคะ ไฟล์ที่จะทำการอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ไปคลิกที่อัปโหลดค่ะ เมื่อเราทำการอัปโหลดนะคะ ก็จะเห็นกลุ่มที่เป็น Image Video แล้วก็ Audio นะคะ แล้วการอัปโหลดนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำการ drag media หรือไฟล์ต่างๆเนี่ยนะคะ เอามาใส่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมจุดประๆตรงนี้ได้เลย หรือจะทำการ Connect กับระบบ Cloud หรือระบบของโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Google Drive Instagram Dropbox หรือว่าจะเป็น Google Photo นะคะ ได้หมดเลย แต่การ Connect เกี่ยวกับแอปต่างๆ พวกนี้นะคะ จะต้องได้รับการเชื่อมต่อ แล้วก็มีการอนุญาตให้มีการเข้าถึงข้อมูลกันได้ ซึ่งในที่นี้จะยังไม่ขออธิบายรายละเอียดของการเชื่อมต่อ เพราะว่าตรงนั้นจะมีรายละเอียดที่จะต้องอธิบายอาจจะทำให้สับสนจะงงๆได้นะคะ เพราะแต่ละแอปแต่ละส่วนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้ถ้ามีเวลาจะขออธิบายทีหลัง จะขออธิบายในส่วนที่เป็นการอัปโหลดไฟล์จากเครื่อง computer ของเราขึ้นไปบน Canva ก่อน เรามาดูนะคะ การอัปโหลดไฟล์เราจะเห็นนะคะ มีปุ่มข้างบนนะคะ สีม่วงๆก็คือการอัปโหลดไฟล์ เราสามารถคลิกที่จุด 3 จุดก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการบอกว่าเราจะอัปโหลดไฟล์จากที่ไหนบ้างนะคะ ก็เหมือนจากข้างล่างเมื่อกี้นี้เลย Facebook Google Drive Instagram Dropbox Google Photo ทีนี้เราจะทำการอัปโหลดจากเครื่อง computer ของเรา ก็คลิกที่ปุ่มอัปโหลดไฟล์ได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำการเก็บไฟล์ค่ะ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ แล้วก็เลือก Open ก็จะเห็นนะคะ การอัปโหลดตรงนี้คือยังอัปโหลดไม่เสร็จ ก็รอระยะเวลาสักนิดหนึ่ง ความไวของการอัปโหลดก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็อาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะ เราก็รอจนกว่าจะอัปโหลดเสร็จ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราอัปโหลดมาแล้ว ถ้าการอัปโหลดยังไม่เสร็จ เราจะยังไม่สามารถที่จะ play clip vdo ของเราได้นะคะ เราต้องให้ทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปในระบบของ Canva เสร็จเรียบร้อยก่อน เราถึงจะทำการ play คลิปของเราได้ ตรงนี้คือถือว่าอัปโหลดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคลิปที่เราทำการอัปโหลดไปเราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับคลิปที่อยู่ในเว็บ Canva เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการอัปโหลดไฟล์นะคะ ขึ้นไปใช้งานบน Canva ส่วนการอัปโหลดไฟล์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ Image Audio นะคะ ก็มีลักษณะการอัปโหลดเช่นเดียวกัน ก็ไปลองใช้งานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ